ต้องขอบคุณนะครับการนำกลับมาฉายใหม่ของทางผู้ใหญ่เขานะครับที่ทำให้ผมได้ดูโดราเอมอนภาคที่ผมได้พลาดไปในโรงภาพยนตร์ที่ผมนั้นสนใจมานานและอยากลองสัมผัสในโรงสักครั้ง นี่เลยเป็นโอกาสที่ดีเลยครับสำหรับตัวผมใน โดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ
โนบิตะ เหมือนคุณแม่เลยเนาะ
ฉันน่ะดีใจมากๆเลยละ ที่พวกนายได้เกิดออกมา
พอดีว่าก่อนจะไปดูภาคนี้นะครับผมก็ได้แอบไปทำการบ้านมานิดๆหน่อยๆนะครับด้วยการอ่านมังงะ และจะมีซีนหนึ่งครับที่จะเหมือนในมังงะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในมังงะตอนโนบิตะให้อาหารพวกมิวกับคิวเนี่ยจะพูดว่ารู้สึกคุ้นๆแต่ในนี้เนี่ยคือ ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆพีสุเกะของเราก็ยังโผล่มาให้เราได้เห็นแล้วโผล่มาทีไรเนี่ยน้ำตาตกเลยครับเพราะว่าเพราะว่าตัวผมเนี่ยชอบภาคไดโนเสาร์ของโนบิตะมาก พอมาเจอพีสุเกะในภาคนี้เนี่ยมันกลั้นไม่ไหวจริงๆครับถึงเขาจะไม่ได้อิงจากมังงะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีการใช้ลูกเล่นและวิธีการกล่าวถึงไดโนเสาร์ตัวก่อนหน้าของโนบิตะได้แบบเนียนๆครับ ภาคนี้เดินเรื่องแบบเดิมๆเลยครับกับการปิดเทอมหน้าร้อนแล้วไปเก็บฟอสซิลได้แล้วก็นำไปฟักไข่ในผ้าคลุมกาลเวลา ที่ต่างออกไปคือคราวนี้เนี่ยเป็นไข่แฝดที่บอกเลยว่าน่ารักทั้งคู่มีทั้งความตลกโบบะและทั้งสองตัวก็ จะต่างกันออกไปนะครับมีลักษณะนิสัย เอ่อแล้วก็ สภาพร่างกายที่แตกต่างกันออกไปนะครับอีกตัวแข็งแรงกินเก่ง กินมันทุกอย่างเลยอีกตัวก็อ่ะเหมือนโนบิตะเป๊ะๆละกันเขาเรียกว่าสรุปความนะแน่นอนว่าสเต็ปเดิมครับกับภาคเดียวกับของพีสุเกะเลยที่แน่นอนว่าไม่สามารถเลี้ยงในยุคนี้ได้นะครับและต้องพาไปยุคของพวกมันแล้วดันยุคเดียวกับพีสุเกะด้วยแค่คราวนี้เนี่ยมันดันเป็นช่วงของปลายยุคครีเทเชียสนะครับที่กำลังจะเข้าสู่ช่วง การสูญพันธุ์พอดีซึ่งตัวหนังในภาคนี้เนี่ยก็จะอิงจากวิทยาศาสตร์และการค้นคว้าสมัยใหม่ที่ดูสมเหตุสมผลมากขึ้นด้วยการสอนเราคนดูว่าไอ้ยุคก่อนๆเนี่ยทั้งยุคจูราสสิกเอยยุคครีเทเชียสเอยแล้วก็ ยุคก่อนหน้านั้นอีกนะครับสภาพอากาศออกซิเจนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับยุคที่มนุษย์อยู่ทำให้ต้องพึ่ง ของวิเศษในการปรับร่างกายซึ่งการค้นพบนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่ถึง เจ็ดถึงแปด ปีหรืออาจจะสิบปีในโลกของความเป็นจริงนะครับเขาก็นำมาใช้และสอนเด็กๆได้ดีมากๆถ้าใครฟังตาม YouTube หรืออ่านหนังสือพวกธรณีวิทยาหรือบรรพชีวินวิทยาเนี่ยจะรู้แล้วว่า โดเรมอนภาคนี้เนี่ยหยิบมาใช้แทรกความรู้ได้ดีมากๆ อีกทั้งยังสอดแทรกความรู้เรื่องการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้อย่างดีครับ แถมยังมีการอธิบายด้วยครับว่าหลังจากอุกกาบาตตกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับบนโลกแบบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆครับ อีกทั้งยังสอดแทรกทฤษฎีการวิวัฒนาการของไดโนเสาร์สู่สัตว์ปีกในปัจจุบัน แบบน่าประทับใจอีกกับการสอดแทรกเข้ามาที่ดูแบบเอ้ย เออน่าสนใจนะ แน่นอนว่าตอนอุกกาบาตตกเองเนี่ยบางทีผมก็ แอบคิดเลยว่าสงสารพวกสัตว์ที่อยู่ในไข่แล้วยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลยจริงๆนะ ผมเริ่มคิดตั้งแต่คู่แฝดคิวกับมิวมันเกิดละ โดยเฉพาะการปรับมุมมองมุมกล้องเป็นในสายตาของคิว ผมก็เริ่มคิดแล้วครับ แต่สิ่งที่ทุกคนคิดคือไดโนเสาร์มันอยู่ในยุคของเราได้ยังไงใช่ไหม อย่าคิดเยอะครับ นี่คือการ์ตูนเขาสอดแทรกความรู้มาเยอะแล้ว ที่เหลือเป็นจินตนาการทั้งนั้น ซึ่งถือว่าบทภาคนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยครับ กินใจ ซึ้งกับการจากลาและการเติบโตของตัวละครที่เราได้เห็นพัฒนาที่ชัดเจนขึ้น ซึ้งกับการได้พบตัวละครเก่าๆที่เหมือนเราได้พบเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนาน ซึ้งกับโมเมนต์มากมายนะครับที่หนังมอบให้ที่มีทั้งอบอุ่นและเหมือนได้เติบโตไปพร้อมๆกับตัวละครถือว่าภาคนี้เนี่ยมีบทที่แข็งแรงสื่อสารได้ตรงประเด็นมากๆ แถมยังคงเสน่ห์ในการเล่าเรื่องและนำเสนอสื่อสารกับคนดู ให้ความรู้ได้แบบอย่างจริงใจอีก บทตัวละครก็ยังมีความแข็งแรงนะครับ สามารถทำให้คนดูคล้อยไปตามนิสัยและอารมณ์ของตัวละครได้ การออกแบบคิวมิวก็มีความร่วมสมัยนะครับ เพิ่มเสริมความน่ารักเข้าไปเนี่ยแหละ ร่วมสมัยสุดแล้ว คือมันลงตัวแล้วครับ ทำให้ไดโนเสาร์ในภาคนี้ตกคนดูได้ไม่ยากเลย ในเรื่องของความน่ารัก ขนาดผมยังไม่รอดเลยครับ ยิ่งซีนมิวตอนเด็กแล้วโนบิตะยื่นอาหารให้คิวเนี่ย แล้วมิวมันวิ่งมางับทุกอย่างที่โนบิตะยื่นให้ครับ คือฮาและน่ารักมากๆ หุบยิ้มไม่ได้จริงๆ มีซ้ำแน่ๆครับนะประทับใจและอิ่มเอมใจมาก ทางด้านงานสร้างแน่นอนว่าลายเส้นถือว่าสวยเลย มีความโบราณและดูมีลูกเล่นแบบเดียวกับภาคไดโนเสาร์ของโนบินะครับ สังเกตได้จากตาของใจแอนที่มีการขยับมีลูกเล่น แล้วก็ลายเส้นที่เหมือนจะเผาแต่ไม่ใช่ครับ มันคือลูกเล่นที่ใช้ในการสร้างเป็นมุกตลกหรือตบมุก ถือว่ายังคงเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวแล้วกันนะครับ ทางด้านเสียงพากย์ไทยก็ยังคงเดิม ทีมเดิม ทีมดี ทีมเดียวที่ยังคงครองใจคนทั้งประเทศได้นะครับ ที่ยังคงพากย์ได้ดีไม่มีตก ขนาดภาคล่าสุดที่ปีล่าสุดเลย ยังพากย์ดีแรงไม่ตกเลยครับ ทั้งๆที่แม่ๆก็อายุกัน ก็อายุปากันเยอะไปแล้วครับพอสมควรและแต่เสียงก็ยังคงกึกก้องทรงพลังอยู่เลยนะครับแนะนำครับบอกเลยว่าประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ต่างจากแอปสตรีมมิ่งมากๆควรไปดูอย่างยิ่งแม้จะฉายชนโคนันแต่คนก็ยังดูกันเยอะบางคนดูโคนันเสร็จดูม่อนต่อก็มีแนะนำครับว่าไม่สมควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับแฟนม่อนๆทั้งหลายนะแน่นอนว่าตอนนี้ที่ไอคอนสยามเองก็มีโดราเอมอนนะครับที่ on tour อยู่ที่ชั้นหกด้วยนะหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วถ้าใครแฟนโดราเอมอนนะครับส่วนคนที่ยังไม่รู้ก็อย่าเพิ่งปิดนะครับ นะก็มีหลายท่าเลยหลายสไตล์หลายการแต่งกายหลายรูป นะครับพร้อมโดราเอมอนความสูงสิบสองเมตรนะครับไปถ่ายรูปเข้าชมกันได้สามารถซื้อตั๋วได้ที่เว็บไอคอนสยามหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเขาไม่ได้จ่ายผมจะโปรโมทให้แค่นี้นะครับไปซื้อตั๋วชมนิทรรศการกันได้นะครับโดราเอมอน World Tour ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสองมิถุนา ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเขาไม่ได้จ่ายแต่บอกให้รู้ไว้สำหรับแฟนๆม่อนๆนะครับส่วนคะแนนภาพยนตร์ฉลองครบรอบ เท่าไหร่วะ จริงๆมัน เอ่อปีนี้โดราเอมอนอายุร้อยกว่าแล้วใช่ไหมร้อยเท่าไหร่วะร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดก็ว่ากันไปจำไม่ได้แล้วนะแต่ล่าสุดร้อยและร้อยปีแล้วแต่คงไม่ใช่ฉลองครบรอบสิมันต้องบอกว่า คะแนนภาพยนตร์ฉลอง World Tour ของโดราเอมอนที่นำมาฉายอีกครั้ง แปดจุดเก้า เต็มสิบครับ พีสุเกะเต็มสิบมิวเต็มสิบคิวเต็มสิบและคะแนนความสนุกของภาคนี้ หนึ่งพัน เต็มสิบอยู่แล้วสิครับ ส่วนใครฟังมาถึงจุดนี้นะครับแล้วยังไม่ได้ปิดไปก็ขอขอบพระคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันสนับสนุนกันมาถึงจุดๆนี้กันด้วยนะครับผมหากมีเสียงรบกวนอะไรก็ตามแต่หรือพูดดีขาดพูดเสียงเบาเสียงอู้อี้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับหรือพูดไม่ชัดก็ขออภัยไว้ด้วยเช่นกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับดูโดราเอมอนให้สนุก Adios
ถ้าคือปล่อยไปแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
เราเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ได้หรอกนะ
ถึงอย่างนั้นพวกเราก็จะ โนบิตะ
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 ไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องนายเอง
โดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ